สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง
ฮะ
สบายดีพี่น้อง
พันนั่งนั่งไปนั่งมาภาวะดัง นั่งไห้ได้ได้พี่น้อง
นี่เนาะ
นางให้คือ
นี่
พอสิเงียงคืออุกคืออังและถูกงะ
เขาสิแย่เนาะ
ชีวิต คนเป็นแม่นั่นนี่นะพี่น้องเฮ็ดได้ได้
อืม เรียกมึงลูกพนัง
อ่ะเดี๋ยวเบิ่งลูกพนังซน
หน้าดำแดง
นางตำ
ร้อนกัน
แดงอยู่เนาะ
ดำเงียงสลอนอยู่ ผัดอึดผัดอยากเขาหนำความกินอึดอยากอึดบุทุกแนว
อืม
ขึ้นไปขึ้นมากกับข้อแล้วเนาะ
นี่ เฮากับ เฮาก็ลือตนเพิ่นคือกันพี่น้องเอ้ย
อืม
เพิ่นก็หายแต่เฮิงเลยแหละ หากเพิ่นเว้ามาแล้วเว้าเรื่อง ทุกข์ยากเลยตั้ม
อืม
เพิ่นก็บ่ได้อยากได้ลูกหลายดอก เฮ็ดได้ได้เกิดมาแล้วก็เอ้าหั่นแหละ เพิ่นกินยาคุมบ่ได้เว้าแล้วก็เด้ เพิ่นตก เพิ่นกินยาคุมบ่ได้ เออผู้นั้นน่ะนอนเฮิงอีดีเนาะ
อากาศดีนะ
เว้าทางน้ำตาเราก็เด้ เฮ็ดได้ได แต่อันเมื่อกี้กับลุงบอยเพิ่นมาแล้วเพิ่นมา มาถามมาถ่ายเพิ่นแล้วก็ แล้วแต่ เอฟ ซี หรือว่าป้าลุงทุกท่านพิจารณาเอาเองเนาะพี่น้องเนาะ ยังนั่งหายอยู่ เว้าหลายแล้วมัน ตั้มพี่น้องเอ้ย แบบ มันขาดแคลนหลายอย่าง จักสิว่าแนวใด
คือฉันยังกับบ่มีหยังจักอย่าง
คือใส่หยังกระทางตันเบิดทุกสิ่งพันแนว
เขาอยู่เฮือนเนื้อเกลืออยู่เฮือนใต้กันเนาะ
อืม
อืม
เราเห็นอยู่ใส่กระตู
เขาอยู่เฮือนเนื้อเกลืออยู่เฮือนใต้เอิ้นหากันกะยากเดี๋ยวนี้นากะดิ
ยากแน่ตัวทุกข์เนาะ
เอ้ยน้อง คันถูกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเว้าคันถูกแล้วอาศัยไผกะยาก
โอ้ยคนตะกี้เนาะเคยเห็นบอกเขาจะว่าอยู่
อืม อืม หัก กะสิอาศัยเอ้ยน้องเรากะเอ้ยน้องเรากะถูกคือกันกะ
ไปเห็นเขาถูกเลยไปหาเพราะว่าโอ้ยบักอันน่ะอีอันน่ะมาเลยเพราะว่า
บ่ อืม อืม
แม่นละ
เพิ่นก็ทุกข์ยากลำบาก
เดี๋ยวน้องเพิ่นก็ น้องเพิ่นก็ถูกคือกันกับว่าแล้วก็น้องเพิ่นก็พอได้กุ้มครอบกุ้มครัวเพิ่นเนาะ
อืม อืม
อืมครอบครัวไปมัน
เพิ่นก็บ่มีถูกคือกันเพิ่นก็พอกุ้มพวกครอบครัวเพิ่น
ยาก นั่นแหละยังวะ
พอกุ้มไผกุ้มมันนะพี่น้อง
อืม
เขาวน้ำก็พอได้กินจุกัน ฮอดปีเขาใหม่ อาศัยไอ้น้องกะ
ทุกอย่างพี่น้องเอ้ย สิอาศัยหมู่โตผัดลูกหลายหักเกรงใจหมู่นี่แล้ว ก็บ่ว่าดอกเขาเขาเจ้าสิเว้าเขาเจ้าก็บ่ได้เว้าดอกแต่เฮาก็เกรงใจเพิ่นคือกัน อยู่นำเพิ่นอาศัยนำเพิ่น
นี่
บ่แม่นเฮือนเจ้าของ
คือเกรงใจเนาะคือเฮาก็ยังเกรงใจ
อืม
อืม
หมู่
ก็เกรงใจหมู่หั้นแหละ
ไปหากับยันเว้าอยู่เนาะ
เฮ็ดแนวใดซะ
คันไปอยู่น้ำหมู่หลายไปหาหมู่หลายไปกินน้ำหมู่หลายก็ยันหมู่เว้า
อืม แม่นเฮา
หนูว่า
เพิ่นบ่เว้าดอกก็เฮาก็คิดเอาเองนั่นแหละ
เถื่อกับลูกเฮาเนาะกับลูกเขาปนกันน่ะ
อืม
อืมก็หลาย
นะ มานี่เอาแต่เฮือนกูเฮือนกูบ่มี
อืม นั่นแหละเฮาผัดลูกหลายเนาะ
มันก็ลูกหลาย
อืม เฮาผัดเว้าหยังหลายก็บ่ได้อาศัยกับหมู่
อืม
แบบ
ใช้หมู่แล้วแต่หมู่หมู่จะเฮ็ด
นี่ก็สู้ซนอยู่หั้นนะเพราะว่าเฮาก็บ่มีหยัง
สู้ซน แม่น
อดทนเพื่อลูกนั่นแหละ
อืม
หมู่ก็ยังก็ยาย
เออ
เฮาบ่มี
เฮาบ่มีพี่น้องเอ้ย
อะไรว่าอึดแต่อึดบ่ทุกอย่าง
อืม
อืม
ข้าวน้ำความกินอึดบัด แต่ว่าอึดไปว่าทุกได้ว่าถูกเลย
อืม เนี่ยเขาเจ้าว่าถูกบ่ได้ว่าดีมีเขาจังว่าพี่น้อง
อืมเฮาแบบเฮามาเห็นแล้วคือแบบตกใจวับเลยนะ
อืม แม่เห็นมันกระตุก
เห็นแต่ในคลิปเนาะพอมาพ้อตัวจริงนะ
นั่นได้ยังวะ เห็นแต่ในคลิปน้องอ้ำว่ามาพ้อตัวจริงนี่
อืมแม่นพี่น้อง มันแบบเฮารับบ่ได้อืม
มันเว้าบ่ออกเลยนะเนาะ
มันตาม
เฮา เฮาก็บ่ได้เห็นว่า
แค่
เห็น ครอบครัวได้ถูกปานนี้หั้นนะ อันนี้เพิ่น
ครอบครัวก็นังเสือกับครอบครัว
แบบขาดหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเว้าซื่อๆซะ
ทั้งอันนั้นเพิ่นก็
อันว่าเซาอินแล้วแบบปากเนาะสองคนน่ะลูกอันนี้
อืม
เออ
ก็หลายคนบัดนี้
อืม
นะบ่หลายลูก
อืม
อืม
บ่หลายสองคน
อันนี้พันลูกดก ผู้อ้ายผู้อันผู้ใหญ่ผัดอาสาไปบวชนำยาพ่อพ่อได้แบ่งเบาภาระพ่อแม่
ลูกหลายบัดนี้
พ่อได้
ก็ที่ต้นพ่อแม่นี่เนาะลูกก็อีต้นพ่อแม่และบ่มีข้าวมีน้ำกินบ่มีทุกอย่างบัดนี้
มี อยู่มีกินนี่แล้วอืม
นี่จะบอกแม่ผู้อยู่วัดก็บอกแม่ว่าให้แม่สู้
อื
อ
มื
ม
เพิ่นฮู้จักแม่เพิ่นว่าเพิ่นก็ฮู้จักว่าน้ำแม่ทุกข์เนาะ
อื
อืมอืมอืม
ม
บอกให้แม่อดทนอยู่
อืม
ประคอง
อืม
อืม
สู้เพื่อลูกเพิ่นว่าเพิ่นบอก
ได้ยินคำนั้นมันก็ตำเลยเด้เนาะเฮาผู้เป็นแม่อืม
ตามข่อยนะ
ผู้เป็นแม่น่ะก็ตั้มเด้คือเฮาเลยเป็นแม่คน
ลูกก็ลางเทื่อก็แม่มันไปได้สิได้เฮือนให้ลูกอยู่
อื
ลูกน่ะเว้าแนว
อืม
ม
นี้
อืม
อืม
เออจะลูกเด้อ
ตกแล้วลูก
แม่ก็แม่ยังบ่ทันได้เงินอันให้ลูกนี่แหละยังบ่ได้
อื ม
คันว่ารถถีบก็อยากได้
ของไปลิ้นนำหมู่ย้านหมู่เว้าให้เนาะ
บ่แล้วก็สิคือเห็นแบบว่า
ถึงจะมาถาม
ผลิตน้ำหมูผัดหมูเขามีเงินมีซานเบิดทุกคนเนาะ
อืมอืม
ลางเทื่อผัดหมู่ผัดเว้าว่าได้ใช้เฮือนมึงคือบ่มีนะ
อืม อืม
อืม
เออแล้วลูกแล้วมาเว้าให้แม่พัง
เออ
อยากได้เฮือนอยู่ลูกนะเว้าในนี้
อืม นี่แหละ
โอ้ยพระ
เพิ่นบ่ได้
ชีวิต
เมตตาเทวดารักษาเด้อ
ใจสิเฮ็ดให้เฮาว่าซั่นเออ
อืม ชีวิตอัน ความทุกข์หั้นนะพี่น้องเอ้ย ความทุกข์ยากว่าซั่นซะ คันฝนตกแนวนี้นะคันว่าไปฮ้อนข้าวก็ฮ้อนบ่ได้
อืมบ่ได้เลยแกะมันเปียก
แกะเปียก
เอามากินบ่ได้นะพี่น้องผู้ตัวหำ
บ่ได้
เบิ่งหาเขา
เต้าเพิ่นก็ยังบ่อยากด่าวให้นะแบบว่า
อ
มัน
อืมื
ม
ถือมาหินหัญ้า
มันมันก็ม นก็มีหมักฮี
เออ
อิหยังเนาะ
เนาะมีขี้ไม้ขี้ตอก
มันเข้าเพิ่นซ้ำเพิ่นถิ่ม
อืม
อ
แล้ว
อืมอืมื
ม
หอนใส่เอาอยู่หันแล้วเพื่อสิได้
โอ
พี่น้อง้เขา
โอ้ยเอามาให้เบิ่งกับพี่น้องเอ้ย
อืมตัวนี้หูหนึ่งแล้วนี่
นี่พี่น้องเอ้ยตัวยังบ่ทันได้นึ่ง
โหดโพพี่น้อง
เบิ่งนำกัน อันนี้น่ะไม้ได้
อืมมีทั้งที่เก็บ
ทั้งขี้แกบทั้งขี้ไม้นะพี่น้องเอ้ยทั้งหอนอันกันขี้แกบเนาะ
อืม อืม
อืม
มีแต่มีแต่หัวแกะเลยนะ
อืม
กับตัวเก่าตัวใหม่ปนกันเนาะเขาก็ได้
อืม ตั้งแต่ก็มีหอดข้าวเจ้าเด้ข้าวเจ้ากับข้าว
เห็นปะ
อืมอืมอืม
เหนียวปนกันแล้วก็นึ่งก็บ่สุกก็กิน
แล้วพอกินบ่ซั่นเนี่ย อืมกระติกน้อยๆหนึ่งพี่น้องบ่ได้ใหญ่ได้น้อยๆหนึ่งได้เนี่ย
อืม
คันเฮือนคันไทยเฮือนนั่น
แม่นก็สิประมาณนี้
แจ็คบ่พอกินหรอกคันไทยเฮือน
อืม
บ่พอแล้ว หากเขาเจ้ามันเคยอยู่กับแบบนี้เด้เขาเจ้าก็คอยปรับตัวไป
อ่าน เออ
นี่
คันเฮาสิกินเสอะก็บ่ได้
อืม
มันบ่มีเนาะ
อืมแม่น
กินชมอืดๆอยากๆนะพี่น้องอิ่มแน่บ่อิ่มแน่ก็
แม่นๆกินพออยู่ได้ง่ายๆซะ
อิ่มแน่บ่อิ่มแน่ก็พากันหย่าแหละกินชมอืดๆอยากๆแหละ
ลูกก็ฮู้จัก
เอ้า รถอันบ่มีคิงก็ขี่ <laughs> เอ้ยลูกเอ้ย
ลูกน่ะก็ฮู้จักได้ว่าแม่พ่อแม่ทุกข์น่ะก็กินมีหยังก็กิน
อืม
มีหยังก็กิน
ปั้นข้าวเนียงเกลือบางเทื่อก็จี้ข้าวกิน
อืม
ว่าได้ได้ซะนะ ฮู้จักว่าพ่อแม่ทุกข์เนี่ย ลำบากนี่แหละ
อืม
แม่น่ะนั่งหายจนน้ำตาสิออกเลือดเฮ็ดได้ใด ชีวิตนี่แล้วพี่น้องเอ้ยชีวิตของแม่หั้นนะ
อืมสู้
สู้เพื่อลูก
อืม ได้แล้วเฮาบ่มีเนาะ
อืม
หาสุดความสามารถแล้วก็ยังบ่ได้เฮ็ดได้ซะหมูมักแตงก็ปลูกเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม อืม
เฮ็ดบ่ทุกอย่างมัวไปรับจ้างก็ไปรับจ้างเนาะ
อืม ไปรับจ้าง
รับจ้างระบายก็ได้ มากก็พอได้ชื่อแต่ได้ใส่ครอบครัวเป็นพริกเกลือเป็นนัว
อืม ตัวเฮาผลิตบ่ได้นะเนาะ
ซื้อข้าวซื้อน้ำ
อืม เอากินนั่นแหละหลักๆก็ได้
อืม
อืม
บัตร บัตรจำเป็นอยู่แหละซื้อข้าวซื้อน้ำ
มือตีนก็บ่ได้กุดได้ขาดหักได้หาบ่หากัดบ่ได้
อืม
อืม
อยากได้หักบ่ได้
อืม
ปลูกพังก็มีแต่เอาทุนหมู่มาปลูกบ่แล้วขายให้เพิ่นคือเก่า
อืม อืม
อืม
ก็บ่ได้อิหยัง ก็ลุกก็จม
อืม
เป็นเป็นนี่
ปลูกหมกโม่บักมันก็ได้
เป็นหนี้เป็นสิน
เป็นนี่ต่อ
อืมแค่เป็นหนี้อีก
อืม
ขายหมกโม่ก็บ่จุบขาหนี้เพิ่นลางเทื่อก็ได้
อืม
นี่แต่เพิ่นว่าว่าไข่สองหน่วยกินเบิดครอบครัว
ไข่ซองหน่อยนะ
อืม
อืม
ขายช่องหน่อยกิน
อยากกินขน
ขายหมกโม่ก็เจ้าว่า
ครอบครัว
แม่ลูกเจ้าสี่หาคนไข่ช่องหน่วยคือพอกันกินเพิ่นว่า
อืมอืม
อืมอืม
เออก็คือลูกข่อยนี่ช่องหน่วยยังบ่พอกินได้ผู้เดียวเพิ่นว่า
อืม เปรียบเทียบที่ลูกหมูมีเนาะมันก็
เพิ่นมาเห็น เออ
เดี๋ยวถามมาเห็นได้จังพอกินกลัวชนะไม่ลาย
บ่พอแล้ว อืม สู้ไปให้ได้ให้ได้ซะไปเทียบใส่ครอบครัวหมู่มันก็บ่ได้
อืม อืม
อืม
เนาะ เฮาผัดบ่มีเฮ็ดได้ซะ
แล้วแต่ผู้ใจบุญนั่นแหละเฮาก็ดีเนาะ
อืม จังได๋ก็วอนผู้ใจบุญนี่แหละช่วย
อืม
ผู้ละเล็กละน้อยก็เอาพี่น้องเอ้ย
อืม ศีรษะห้าสิบพี่น้องเอ้ย
อืม บ่ได้พาเที่ยงกับข้าวน้ำชาป้าก็เอาพี่น้องเอ้ย
อืม
โตมัน ช่วยได้ คือแบบนี้แล้วนี่สี ไปหอนเอาอยู่โรงสีนี่เฮาก็เห็นแล้วก็น่าสงสารพี่น้อง
มีฮอตขี้แกบพี่น้องกินแหละอันตรายแหละ
อืม อันตรายอะเนาะ
เนี่ยมีแกบมีอิหยังเข้าไปในท้องในไส้ <sighs> น้องเอ้ย แม่น่ะหายตลอด
พอรักกับเขานี่นะพี่น้อง
อันนี้นะหายหายนะแม่
กินเขาบ่
กินข้าวบ่ลูก
เขาแล้วบัด
โอ้ย ดังไพ่หนึ่งข้าวไป โอ้ย ตะกะบะ เฮาก็ลืมจกมาให้ <laughs> ห้องพาชิว่าข้าวเพิ่นอันนั้นโอ้ยกินข้าวนะพี่น้อง
เอื้อเอามา
เป็นตะกะบะ
นี่สิกินบ่อีกมันใช้สิเห็นเห็นไปแต่แซ่บน้องอ้ำ น้องอ้ำเห็นไปแต่สิแซ่บ
อืม
ข้าวเจ้าข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวผสมกัน
เฮามาเฮาเราคิดว่า สาธุเนาะเขาเฮาคิดว่าอัน แล้วหนึ่งไว้สามมื้อหั้นนะ
อืม
มาแล้วแล้วมันบ่แม่นพี่น้องหนึ่งเลย
มันหนึ่งบ่สุกพี่น้อง
มันเป็นแบบนี้
หากินบ่ โอ
เอ้
ย
อเขากินแต่ละมื้อมันก็เป็นแบบนี้เนาะ
เป็นบางมื้อ
เอาแบบไปเลยเวลาเขาเจ้าสีกับสีเขาเนี่ยเขาเจ้าปนกันมันหนึ่งมันกับข้าวเจ้าแล้วก็บ่สุก
อื ม
อยากกินข้าว
บัดนี้ข้าวเหนียวมันก็สุก
อืม
ก็กินแล้วสิกินแล้วซะ
อ
อืมื
ม
อืมบ่มีก็กินไปเนาะ
อยู่เพาะ
เออ
อืม พออยู่เขากิน
สงสารพี่น้องเอ้ย จะได้กับเฮากับ
กินยังลูกนะ
เป็นแบบนี้แหละ
อุ้
โอ้ยละ
ย ไปจับกินข้าวยังอยู่พูนะ ไปหากินข้าวพี่น้องหาเก็บข้าวกิน
อยากเขา
ข้าวได้คือ มีเท่านี้ได้ข้าว
แทนดังเลยแทนไพ่นะแทนโหก็ได้
อืมไป
เลยไปแล้ว
กินข้าวกันยังสาต้น บ่ลอย สิกินข้าวกันยัง
กินข้าวกันยังเตาเทน ข้าวกับเกลืออีกบ่
โอ้ย บ่มีแนวกินบ่ อืม อ่าไปซื้อไข่ไปเอาเงินให้กับพี่น้อง เอาเลย
มันไปซื้อเอาไข่เด้อ
อืมซื้อไข่ไป
ซื้อไข่ไปลูก
อืม
โดย ไปไปซื้อเอาไข่ไปลูกไป ซื้อไข่ เอาเงินไปไปซื้อไข่พี่น้อง
ซื้อไข่ไปกิน
เฮากับบ่มีดอกเฮากับเห็นเพิ่นทุกข์ยากเฮาก็แบ่งเบานำ <sighs> บ่มีแนวกิน ไปแล้วพี่น้องยินดีมีแฮงตุกุทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่เด
สบายด้
อสบายดี
ี